สวัสดีครับวันนี้ผม FRANKY นะครับ วันนี้ผมโดนพ่อให้มาท่อง พ่อหลีพี่หนูหล่อ
ให้มาอ่าน
ให้มาอ่านพ่อหลีพี่หนูหล่อผมยังไม่เกิดเลยผมผมไม่รู้จะอ่านได้ไหมอะครับก็
เป็นคนในสมัยไหนเนี่ย
สมัยพ่อผมยังเป็นประถมอยู่เลยครับ
เอาละดูที่จะรอดไหม
พ่อหลีพี่หนูหล่อพ่อเขาชื่อหมอหลำแม่ชื่อแม่หยาอยู่แพที่สำเร็จ เขาค้าผ้าไหม หม้อใหม่ๆก็มีดีหมีดีหมูป่า หน่อ หน่อใช่ไหมหน่อไม้หญ้าไซหญ้าคา หน่องาและยาและและยาหมูและยาหมูและยาหมู เวลาเช้าหมอหลำไปดูไข้ พ่อหลีก็ถือหม้อ พ่อหลีก็ถือหม้อยา ไปกะ ไปกะหมอหลำแต่หนูหลอ แต่หนูหลอ แต่หนูหล่อก็ แต่หนูหล่อไม่ได้ไปไหน อยู่แพกะแม่ เมื่อ เมื่อมีเมื่อมีผู้มาซื้อผ้าไหม หรือผ้ากำหรือผ้ากำมะ
อ่ะรอเรือ
หยี่
อ่าเอามาอีกรอบนี้หรือหรืออะไร
หรือผ้ากำมะหยี่
อืม
แต่สีแต่สีหน้า หลา
เอ๊ะ
แต่สีห้าหลา ฮะ
แต่อะไร
แต่สีไม่ สี่แต่สี่ห้า
เออ
หลา
แต่หรือแค่
แต่
อ่าแต่แต่สี่ห้าหลา
แต่สี่ห้าหลาหรือบุหรี่
รอเรือหายไปไหน
หรือ หรือบุหรี่หรือน้ำบุ น้ำบุหงา
ดูงานว่าดอกไม้
กี่ โหลโหลก็ดีแม่
กิโลกิโลกิโล
กิโลกิโลก็ดีแม่หยาก็ใช้หนูหล่อไปเอามาให้เขา
อืม
หนูหล่อ
อืม อืม
หนูหล่อก็ทำหน้างอ
อืม
มะ
ไปก่อน
โหโม เหมยเสีย
อืม
เหมยเสีย
เอ้ยหอมอะไร
โหโมเอโย
ไหนสิ
เหมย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 
มาชี้
เอ่อ
ชี้
ตรงนี้
เออเอามอเอิม เอามอเอิม
เหมิม
ไม่เอก
เหมิม เหมิมเสีย
เอ๊ะ
เหมิม
มันไม่มีมอม้าสะกด เนี่ยเวลาทำตาอะไรอะไรลอย
เหมย ไม่ตาลอย เหมอ
เออเออไม่เอกดิ
เหมย
ไม่เอก ไม่เอกถูกแล้วแต่ไม่ไม่มีตัวสะกด
เหมิน
มอเออ
เหมย เหมย
มอเออ
เมย
มอเออ
เมอ
เมอเมอเอก
เมอ
เมอเอก เมออะไร
เมอ เมอ
เมอไม่มีหอหีบอันนี้เอาว่าเมอ
เมอเมอ
เออแล้วถ้ามีหอหีบปุ๊บ
เมอ
เออ เมอก็คือไม่ไม่สนใจไง ตาเมอไม่สนใจ
เมอเสีย
อืมเอาเอาประโยคแรกก่อนอะไรอะไรเบอร์เสีย
ก็ทำหน้างอเหม่อเสีย
เออ
เขาต่อราคาก็ไม่ได้ หนูหรอหนูหรออะไรหรอ
อืม
หนูหล่อก็ทะเลาะกะเขา เขาเขาปะหน้าเงา
อืม
เขาปะหน้าเงา
อืม
เขาปะ
ปะไว้ปะปะว่าเจอเห็นหน้าเงาคือหน้างออะไร กระปะหน้าเงาแล้วไง
หน้างอเขาก็ไม่ซื้อ
อืม อืม
แม่หยา แกว่าเท่าไหร่ ก็ไม่เชื่อ หมอหลำแกรู้เข้า แกก็ว่าให้หนูหรอให้หนูหล่ออีกแล้วให้หนูหล่อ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 รู้ตัวว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อเจ้าทะเลาะกะเขาทีไรหน้าตาเจ้าก็งอเหงา เหงา
อืม
เงา
อืมอืม
เงาเงา
ไม่ไปอะไร
ไม่โท
เออเงาอะไร
เงาเงาเงา
เออ
เงาเขา คอควายคอเอาเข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 า เงาเขา
เออ ก็
เงาเขาเสีย
อืมอ่ะให้ไปทั้งประโยคดิหน้าตาก็อะไร
หน้าตาเจ้าก็งอเงาเขาเสีย
อืม
เงา
อืม
เงาเขาเสีย
อ่ะอีกรอบหนึ่งหน้าตาเจ้าเลย
หน้าตาเจ้าก็งอเงาเขาเสีย
อืม
กิริยาก็ไม่ใช้ผู้ดี
อืม ไม่อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ กิริยาก็ไม่ใช่ผู้ดี ที่นี้เมื่อเจ้าจะ
อืม
ทะเลาะ ที่นี้
ที่มีมีไม่เอกเหรอ
ที
อืม
ทีนี้เมื่อเจ้าจะทะเลาะกะเขา ให้ ตัวอันนี้มันบังเหรอครับ
ให้ ให้เจ้าดู
ให้เจ้าดู
เปิดหน้าต่อไป จะจบแล้ว
เงาตัวเจ้าที่ในน้ำเจ้าจะดูหน้าเจ้าไม่ได้
อืม
หนูหล่อ ถูกแล้วใช่ไหม
อืม
หนูหล่อก็เอะใจ จำคำพ่อไว้ได้ทีนี้หนูหล่อจะทะเลาะกับผู้ใด ก็เลดูไปในน้ำพอปะเงาตัวเขา
อืม อืม
ก็ดูไม่ได้ มีแต่น้ำเงาเขาเขา เขา เงาเขางอ
ไหน
มีแต่หน้า เงา
ชี้ อ่ามีแต่หน้าอะไร มีแต่หน้า
เงา
อืม
เงาเขา งอมีแต่หน้าเงาเขางอ
อืม
ยู่ยี่
อืม
เหยเก
อืม
เหย
เฮ้ย
หอ เอยอ เหย
เอหอยอ
หึ
เรหอยอ
สระเอหอยอ
อ่านว่า
เหย เหย
ไม่ใช่เสียงหอหีบ เสียงยอยักษ์
เยย
หอหอยอเอ
เหย
เออ
เหยเก
เออหน้าเหยเกียงอะไรเงี้ยหน้า
อ๋อ ยูหยีนะเหยเก
หรือว่าหรือว่าปวดขี้หรือว่าปวดขี้ เออ
อย่างนี้เหรอ
เออ น่าดูไหมหน้าตาเหยเกน่าดูไหม
ไม่น่าดู
เออ
ก็เสียใจ หนูหล่อก็ทะ ก็ละโทโสได้
โทโสด้วย
โกรธ
อ่า เวลาโกรธปุ๊บเนี่ยพ่อพ่อหลีให้หนูหลอกไปทำอะไร
ไปดูไปส่องหน้าตัวเองในเอ่ออะไรนะ
ที่ไหน
น้ำน้ำอะไร ว้าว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 
ทำไมอ่านแล้วไม่จำ เนี่ยเนี่ยต้นต้นเลยเนี่ย ให้ดูอะไรหน้าไปที่ไหน
ผมนึกว่ามันจะเป็นท่อน้ำเลยแต่มันเป็นในน้ำในน้ำ
สมัยก่อนเขาอยู่เรืออยู่แพไง อืมแพก็ต้องดูที่น้ำสิ เห็นหน้าตัวเองเป็นไง
หน้าอยู่หยี
เอ้ย
ไม่หน้าอยู่
เอ้ยไม่เอก
หน้าอยู่
ไม่เอก
หน้าอยู่ อยู่ ยู
เออ
ยูยี่
เออ
อะไรนะเหยเหย
เอ้ย
เหยไม่
หอยอเอ
เหยเก
เออสะกดดิถ้าไม่ต้องสะกด
เหย เหยเก
เออให้สะกดเอา เป็นไงอ่านยากไหม
ก็ยากครับ
แต่ต้องอ่านเป็นต้องอ่านบ่อยๆเข้าใจไหมครับ
ก็เข้าใจครับ
แฟรงกี้ลูกลิง
อืมอืม
ลิงเจ๊เจ๊
อืมอืม
อีกที
ไปไป